อ๋อ นี่វាក្រាំង น้อง หอยกรัง หอยกรัง ไอ้ยะ ជួលគេចេញ โอ้ พี่น้อง เขาไปจูแล้วมันก็ขึ้นมานะครับ หอยกรังพี่น้อง ជួទៅកន្លានេះនោះ อ๋อ ជួល្ងាចមិញ มึงทำมาหรือ ไหนดูยายได้เยอะหรือยัง มา มา จะท่องมาได้เลย โอ้ นี่พี่น้องนี่ นี่พี่น้อง นี่ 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 หอยไงพี่น้อง น้ายายได้เต็มถุงแล้ว อู้ มา อ๋อ อู้ นี่พี่น้อง ปิ้งตุบัด
โอ้ ต้มរួចហើយ
ต้มរួចហើយ ធ្ងន់เนาะยายเนาะ นี่พี่น้อง ยายแกมาเก็บหอย เอาไปทำอะไรกินนี่ ต้มผัดเผ็ด
ผัดเผ็ด
ต้มแล้วก็ผัดเผ็ดเนาะ
ต้มจิ้มน้ำพริก
ต้มจิ้มน้ำพริกพี่น้อง อู้ បានថងយាមចេះសម្បើមតា អេមកអើយដាក់នេះ បានពីរទូនេះ បានស្ងោរនឹង
បានអើយដាក់ចា មានថង
โอ้ ยายแบ่งมาផងเด้อ <laughs> พี่น้อง หาดูหอยเชอรี่กันนะเนาะ វាក្រាំងវាថិតណូ โอ้ นี่พี่น้องนี่ นี่พี่น้อง เจออีกแล้วครับผม สามตัวแล้ว สามตัวแล้ว មកទៅរកថងឬហើយនេះ មកក៏ได้ อู้ อันนี้จะนึบพี่น้อง อู้ พี่น้อง ใหญ่มากเลยที่มันออก อุ้ย រកខ្យល់พี่น้องเนี่ย มันแต่เมื่อคืนนะครับนี่ เขาไถแต่เมื่อวานตอนเย็นเนาะยายเนาะ វានឹងចេញអុយ វាដល់ទៅហើម เดี๋ยวผมเก็บก่อนพี่น้อง นี่ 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 เองกองទុកសិន តែเอง
កងទុកក៏ភ្លេចហើយเนาะ
โอ้ย กองไม่โอ้ยดะนู้น กองទុកសិន กองไว้ตรงนี้นะพี่น้องนะ อย่าลืมนะนี่ กองไว้ตรงนี้ก่อน เพิ่งรู้ข่าวนะครับ เขาไถแต่ตอนเย็นเมื่อวานพี่น้อง นี่ បើអាយុអាចจะตรำទុកវាกันนี่เนาะ បើអាចផង นี่พี่น้องนี่ อ๋อ เองស្ងោរឬអាចភ្នែកវា គឺឡើយតែចងាញ់នោះមិនមកស្ងោរជ្រក់ មកទៅបេះឬអាថ្ងៃត្មងគីបេះខនយជូជូខនយវីพี่น้อง นี่ กองទុកតែមិននឹងភ្លេចទេพี่น้อง น้องนู่นฝั่งนู้นก็เก็บนะครับเนาะ สองคนพี่น้อง มาเก็บหอยเชอรี่กันพี่น้อง เอาไปต้มนะครับเนาะ นี่ครับ หอยเชอรี่ไงครับ หอยเชอรี่กรัง สักไหมครับ เชอรี่กรังเนาะ เรียกกรังของโอน พอเรากินไปจูปุ๊บ มันก็จะขึ้นมานะครับ ตรงนี้ฝังตัวอยู่ในดินพี่น้อง จากนั้นเราก็จะมาเก็บตอนที่เขาไถนะครับ นั่นนี่เขาไถเสร็จเรียบร้อยก็มาหาเก็บกันพี่น้อง ยายอยู่ตัวละหมดเฮ้ย ยายอยู่ตัวเจอเนาะ ตัวสงอที่แต่เองวะนี่ อ๋อ ตัวไอ้โกนพี่น้อง เก็บไปให้หลานกิน ไป โอเคพี่น้อง นี่ครับบรรยากาศนะครับ ตอนเช้าๆ หาเก็บหอยเชอรี่ไงกันพี่น้อง นู่น อย่าชนนะครับเนาะ สองคนฝั่งนู้นพี่น้อง นี่ครับ หอยเชอรี่ ลืมเอาถุงมาใส่พี่น้องเอ้ย <laughs> ได้หนึ่งกระปุก ได้หนึ่งกระออบแล้วพี่น้องเอ้ย บรรยากาศนะครับเนาะ ท่านมานู่น ขอบคุณคุณยาย เอาครุมาให้แล้วพี่น้อง ไป เดี๋ยวไปดู พี่น้อง ยายขมเอา ยายขมเอาเอาครุมาให้แล้ว เอาไปใส่ครุก่อน หอยเชอรี่ไงพี่น้อง กีจูนตะปีกบาร์งี้สันไหมนะครับเนาะ มันก็มาเก็บตั้งแต่เมื่อวานแล้วพี่น้องเอ้ย แต่มันก็ยังเหลืออยู่ เพื่อน โอ้ย หอยเน่า หอยเน่าพี่น้อง ดูยายเหมา นู่นยายชอนได้ครุหนึ่งแล้วนู่น ได้ครุหนึ่งเขากลับบ้านแล้วพี่น้อง หอยเชอรี่จำศีลพี่น้อง นี่ นั่น ยายชอนได้ครุหนึ่งแล้วพี่น้อง นี่ ขอบคุณยายเมานะครับ วันนี้เอาครุมาให้ แล้วลูกชาวนานะครับเนาะ มาแต่ตัวพี่น้อง นี่ ขอบคุณครับ ครุสวยๆ ใส่ครุก่อน
มือดึกก็รื้อได้นังเอาท่า
มือแล้วนะ พี่น้อง <laughs> เรียบร้อย
บ้านละ
เอ๊ะ สามารถซีตะบะได้ พอซีเฮ้ย นี่พี่น้อง สวยๆ โอเคครับทุกคน บรรยากาศนู่น ยายชอนไปแล้ว ยายชอนได้ครุหนึ่งเลย <laughs> สมัยมาดูออกเยอะตาทองจี เปิดเอาถุงปุ๋ยมาใส่เลยพี่น้อง ปื๊ด สุดยอด สุดยอด นี่ครับ ไปชมบรรยากาศกันต่อพี่น้อง พี่น้องนี่ ใบตู้เลยเตร สามตัว สามตัว นี่พี่น้อง สวยๆ นะครับ ตัวใหญ่ๆ หอยกรังแกเวลออได้เนอะพี่น้องนี่ อุ้ย บ้านนี่ นี่ดูมันอ้าปากพี่น้อง สุดยอด หอยกรังพี่น้อง นี่บรรยากาศท้องทุ่งนานะครับ มาหาเก็บหอยเชอรี่ไง หอยเชอรี่กรังพี่น้อง วันนี้สวยเลยวะ เดี๋ยวดูก่อน อุ้ย ไม่สวยพี่น้อง อุ้ย สวยพี่น้อง อันนี้ อู้ อันนี้สวยจะนับเลยพี่น้อง อยู่ใหญ่ ทัดจะนับพี่น้อง คือเราก็ใส่หน้ารถกลับบ้านกันเลยพี่น้อง โอเคครับ นี่พี่น้อง บรรยากาศนะครับ นู่นยายนั่นก็ได้เต็มครุเลยพี่น้อง นู่นเต็มถังสีเลยครับเนาะ กินใจเบิดพี่น้องนู่น อื้อ กิน
เบิด โลละ 100
อ๋อ โลละ 100 พี่น้อง แกเอาไปขายนะครับ โลละ 100 เพิ่นว่าสั้นนะครับเนาะ นี่ตะลั่ว
โลละ 100 โลละ
พอแต่เดินเก็บนะครับเนาะ โลละ 100 พี่น้อง นี่ของผมก็ได้ประมาณนี้นะครับ โอเคครับทุกคน จุงกะ สวัสดีครับผม ลากันด้วยภาพบรรยากาศการเก็บหอยเชอรี่พี่น้อง จุงกะ จุงกะ สวัสดีครับ